เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่ผม bbq gamer กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม KartRider Drift นั่นเองนะครับ โดยเกมที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ย เขาเพิ่งเอามาลงใน Steam เมื่อวันที่ เก้า มีนาที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ผ่านมาแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะ cross platform กันนะครับ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือเล่นในคอมผ่าน Steam เล่นใน Xbox แล้วก็มีพวก PlayStation พวกนี้ด้วยนะครับผม พวก Nintendo Switch แล้วก็มือถือเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะ cross เล่นร่วมกันได้หรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เล่นจาก Steam นั่นเองนะครับ เล่นในเครื่อง พี ซี เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับผม รู้สึกว่าภาพเนี่ยมันจะสวยงาม เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยี Unreal Engine มาเสริมนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดีกว่า ตอนนี้ผมก็ลองเล่นกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เลเวลสองเท่านั้นนะฮะ ใบขับขี่อะไรก็ยังไม่ได้สอบ ยังไม่สามารถไปเล่นในโหมดกลางปีเนี่ย เปรียบเสมือนน่าจะคล้ายๆกับพวก rank อะไรพวกนี้นะครับผม ถ้าจะไปเล่นกลางปีก็ต้องอาศัยเป็นใบขับขี่ บี หนึ่ง นะครับผม ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้เราจะไปเริ่มเล่นกันในโหมดไอเทมดีกว่านะ ก็จับคู่ดวลไปนะครับผม อ่า เข้าเกมเรียบร้อยครับด่าน Desert Dirty Bazaar อะไรสักอย่างนั่นเองนะครับผม โอ้โห ด่านทะเลทรายกันเลยนะฮะ ตึ๊ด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  ปึ้ม ติดไดตัดไปในพวก โอเค ตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าการบังคับต่างๆก็ยังไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่แล้ว เฮ้ย ทำไมคันนี้มันแรงจังวะ มันน่าจะอัปเดต อัปเกรดเครื่องยนต์อะไรพวกนี้มาแล้วนะฮะ โอเค สลับกล้วยไป นั่น โดนด้วยครับ ตัวข้างหลังโดนด้วย <laughs> เฮ้ย โอ้โห มันสร้างกำแพงมาว่ะทุกคน มันสร้างกำแพงมาแบบนี้ก็ดูดมันครับ ดูดใครดี ดูดใครดี ดูดไอตัวที่หนึ่งแล้วกัน วู้ฮู้ ดิบดิบดิบไปแล้วพวก โอ้โห มันติดไดตัสไว้ว่ะพวก มันติดไดตัสแล้วผมได้โล่มาสองอันนะครับ รู้สึกว่าเวลาเราดิฟแล้วเราปล่อยแล้วก็กด ดับเบิลยู อีกทีเนี่ย เอ้ย เกือบไปว่ะ ไม่โดนว่ะพวก โอ้โห my gosh เอากำแพงไปกิน เรียบร้อยครับ เฮ้ย มันแย่งผม มันแย่งไปอ่ะ ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร ข้างหน้ายังมี ข้างหน้ายังมี เฮ้ย มันเอาไปหมด โอ้ เฮ้ย เก็บไม่ทันมันเลยว่ะ โอเค นายตัดได้มา วู้ฮู้ ติดนายตัด โอ้ย โดนอะไรวะ ไม่ทันดูอ่ะทุกคน ตกมาอยู่อันดับเจ็ดแล้วนะฮะ โอ้ my gosh เรียกได้ว่าต้องรีบแซงแล้วครับ มันทิ้งห่างกันไปเยอะแล้วอะ ทิ้งห่างไปเยอะนะฮะ ไปครับ ไปต่อ น้ำ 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 ไม่เอาน้ำ โอ้ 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 กำแพงครับ กำแพง <laughs> ยิงใครดี ยิงไอ้ตัวนั้นดีกว่า ไม่รู้ใครนะฮะ ไปแล้วพวก ดูดมันไป วู้วู้ ตีในตัดอีกแล้วครับ โอ้ย กำแพงอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย ใครตั้งไว้วะ ใครมันตั้งไว้ เรามีบาเรียไม่ได้ใช้นะฮะ โอ้ my gosh อยู่อันดับที่เท่าไหร่ หลังท้ายเลย อันดับแปด โอ้ อะไรจะขนาดนี้หนึ่งนาทีห้าสิบเก้าวินะครับโอ้โหจบวันที่อันดับแปดนะเดี๋ยวเราไปเล่นต่อสักอีกสักเกมสองเกมดีกว่านะฮะ เนี่ยมันจะมีพวก พี ซี แล้วก็เป็นรูปเกมนะครับไม่รู้ว่า Xbox หรือว่า Nintendo Switch นะ จืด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 ปุ้มติดตัดไปแล้วพวก เฮ้ย นี่ดิฟดิฟแล้วก็ยิง โอ้โห เอาน้ำไปกินดิครับเฮ้ยมันใช้โล่อ่ะมันใช้โล่อ่ะ นี่โดนของผมไปด้วยไงล่ะ โดนผมไปด้วยไงล่ะ เดี๋ยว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  ดูดไป มาแล้วครับ ดูดแล้วก็ชนสักทีได้ไหมดูดแล้วก็ชนสักทีได้ไหมไม่ได้ฮะ ดูดไปต่อครับ ดูดไปต่อ เก็บของมา ยิงในตัดไปแล้วพวกโอ้โหเข้าน้ำพอดีเข้าน้ำพอดีแล้วหลุดมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหไม่มีของให้เก็บมีแล้วมีแล้ว ติดในตัดไปต่อเฮ้ยมันช็อตว่ะมันช็อตว่ะ มันช็อตมันช็อตมันช็อตโอ้โหความเร็ว slow ลงมากเลย ไปครับ อยู่อันดับที่หกใครมาชนตูดใครมาชนตูด เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน ติดในตัดไปแล้วพวกดังอันดับท้ายอีกแล้วครับ เรายังไม่ชำนาญเส้นทางนะฮะอ้าวไปชนทำไม <laughs> ไปชนมันทำไม ชนให้มันวิ่งเร็วเลยอ่ะ อันดับท้ายๆก็จะได้ในตัดบ่อยหน่อยนะฮะ ยิงไปน้ำ ดิฟมาแล้วครับดิฟดิฟดิฟ ไปแล้วพวกใครมันดูดเราอีก ไปแล้วพวก ยิงน้ำไปแล้วครับ ยิงน้ำไปอีกแล้ว โหกันมันไม่กันมันไม่ได้ว่ะ แม่เหล็กใช้ได้ไหม เฮ้ย วู้ฮู้เข้าที่สองครับผมเกมนี้เป็นยังไงล่ะครับทุกคน โอ้โหถ้าดีใจคิคุอาโนเนะน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับทำเวลาไปได้หนึ่งนาทีสี่สิบหกวินาทีนะครับผมนะ <laughs> บี บี คิว ขึ้นแท่นอันดับที่สองแล้วครับผมเป็นยังไงล่ะจากรั้งท้ายในเกมแรกนะครับเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนตัวละครดีกว่านะฮะตัวละครมันมีให้เปลี่ยนด้วยนะรถมันก็เปลี่ยนได้นะครับผมมีหลายตัวเลยนะครับแล้วแต่เราจะเลือกมานะฮะอะไรเนี่ยเคฟฟี่ เบลนเรฟ เอาตัวไหนดีวะไอตัวนี้ตัวเริ่มต้นนะครับเมื่อกี้ผมไปฝึกแล้วก็ได้ตัวนี้มาเล่นอ่ะแต่มันมีชุดเยอะนะฮะเดี๋ยวลองดูตัวนี้ก็ได้ครับผมอ่ะมีชุดด้วยครับเอาดำล้วนไปเลยนะครับขรึมๆไป ขรึมๆไปนะฮะถ้าทางผมใส่ให้อีกตัวไปแล้วอ่ะไม่ต้องแก้ไขนะครับ โอ้โหรถเป็นสีดำเป็นไงล่ะทุกคนดำล้วนๆเลยครับผม มาดิมัดเข้มขนาดนี้เราต้องเอาที่หนึ่งมาให้ได้แล้วครับทุกคน โอเคเข้ามาแล้วครับผมด่านอะไรเอ่ย Forest Panda Village ป่าแพนด้าปึ้มติดในตัดไปแล้วบางคนเขาใช้ไม่ติดด้วยนะฮะตอนนี้ผมบังคับกับคีย์บอร์ดนะโอ้โหมันแย่งไปหมดเลยทุกคน ปึ้ม เวลา drift เนี่ยความเร็วมันเสียด้วยนะฮะ เฮ้ย เกือบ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  ไปครับ เก็บไนตรัสไว้ก่อน เก็บไนตรัสไว้ก่อน ไว้ใช้ทางตรงก่อน ข้างหน้าทางโค้งครับ เฮ้ยอย่าแย่งไปหมดดิวะ โอเคไปยิงน้ำไปก่อน เรียบร้อยหมด เรียบร้อยหมดหนึ่งตัว โอ้ชนมันด้วย <laughs> ชนมันด้วยครับ ชนมันด้วย โอ้โหไนตรัสมาแล้วครับสองอัน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหลบกำแพงก่อนฟู้ไปแล้วพวก ขึ้นแท่นมาแล้วพวก ยิงมันก่อน อันดับหนึ่งใช่ไหมเราอะอันดับหนึ่งใช่ไหมเราอะ หืม ติดไนตรัสไปต่อดิครับ อุ้ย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  โอ้โห ผมกดผิดเลยอะ โอ้โห มันยิงมาแล้วครับ มันยิงมาแล้วมันเล่นงานผม ติดไนตรัสติดไนตรัสต่อ โอ้ my god ขึ้นมาอันดับเจ็ดครับ ขึ้นมาอันดับเจ็ด อันดับเจ็ดแล้วไนตรัสมาอีกแล้วครับ ข้างหน้าเป็นโค้งหักศอกครับ ดิฟยาวเลยวู้ฮู้โอ้ย มันมาเฉี่ยวผมอะ มันมาเฉี่ยวผมไม่ได้แล้ว ต้องยิงไนตรัสรัว โอ้ final lap รอบสุดท้าย เอาน้ำไป โอ้ย เฮ้ยมันยิงอะ เริ่มหัวร้อน เริ่มหัวร้อน เฮ้ย เราอยู่อันดับที่เจ็ดเลยนะ ดูดไป ดูดมัน โอเค ไป let's go man โอ้โห มัน มันก็มีแม่เหล็กนะฮะ ไปครับ ไปครับ ไปครับโค้งหักศอก ไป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  เอากำแพงไปกิน เฮ้ย มันเล่นกำแพงด้วยว่ะ โอเค ได้อันดับที่ห้าครับผม ด่านนี้รู้สึกว่าจะยากนะ ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะฮะ ยังไม่ชำนาญเส้นทางนะ ได้ที่ห้าไปก็โอเคอยู่ครับ อยู่กลางๆนะครับผม ไม่ขี้เหร่นะ เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันน่าจะเล่นมาหลายเกมนะ เฮ้ย ปล่อยไปก่อน ปล่อยมันไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาเอาคืนในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการเล่นเกม KartRider Drift นะครับผม การเล่นต่างๆก็จะมีประมาณนี้นะ หลักๆเลยก็ให้เราพยุงรถของเรานะครับ ขับให้ดีๆ ให้มันอยู่ในเส้นทาง จากนั้นเมื่อเจอทางโค้งเราก็ค่อยทำการ drift นั่นเองนะครับผม แต่ผมยัง drift ไม่ค่อยชำนาญนะ รู้สึกว่าเวลาเรา drift แล้วเราปล่อยพวงมาลัยเนี่ยแล้วก็เรากดใหม่นะครับ มันจะทำให้เป็นการติดไนตรัสแบบระยะสั้นนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับความสนุกมันจะอยู่ตรงที่การหลบหลีกไอเทมของฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็การใช้ไอเทมของเราเนี่ยโจมตีคนที่นำอยู่ก่อนเรานั่นเองนะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยเสียหลักแล้วก็เราสามารถแซงไปได้นั่นเองนะครับ เช่นเคยครับถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ คัด